ซี่โครงหมูผัดพริกแกงวิธีทำง่ายๆครับรสชาติอร่อยเนื้อนุ่มไม่เหนียวเคี้ยวสบายเลยทางบ้านจดสูตรและวิธีทำไปทำตามกันดูนะครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกแจ็คจะต้มซี่โครงหมูให้เปื่อยนุ่มก่อนนะครับตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะๆหน่อยครับให้เราใส่ตะไคร้ข่าและก็ใบมะกรูดลงไปเพิ่มกลิ่นหอมนะครับเป็นเครื่องสมุนไพรต้มยำตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยครับเพิ่มรสชาติจุดไฟใช้ไฟแรงได้เลยนะปิดฝารอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเปิดฝาได้เลยครับแล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไปวันนี้แจ็คใช้ซี่โครงหมู1กิโลกรัมให้เราใส่ลงไปตอนน้ำเดือดๆใช้ไฟแรงได้เลยนะครับต้มไปประมาณ15นาทีผ่านไป15นาทีให้เราช้อนฟองออกแล้วก็ลดไฟเป็นไฟอ่อนหรือจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนก็ได้แล้วก็ต้มต่อไปอีกเป็นเวลา30นาทีเวลาในการต้มทั้งหมดประมาณ40นาทีนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับเนื้อเปื่อยนุ่มดีแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยนี่ครับลักษณะของซี่โครงจะได้แบบนี้นะทีนี้มาปั่นพริกกระเทียมกันครับจะใช้เป็นเครื่องปั่นขนาดเล็กแบบนี้นะถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยครับเป็นแบบใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะใช้งานสะดวกกระทัดรัดดีครับให้เราใส่กระเทียมจีนลงไปครับจะใช้ประมาณ8กีบแล้วนำไปหั่นครึ่งตามด้วยพริกแดงจินดาอีก10เม็ดครับอันนี้ก็หั่นครึ่งก่อนนะแล้วก็ปิดฝากดปั่นได้เลยเครื่องในวันนี้ขนาดเล็กครับเพราะฉะนั้นต้องหั่นครึ่งช่วยเขาหน่อยแต่ว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับปั่นละเอียดดีดูนี้สิครับ นี่ละเอียดแค่นี้ก็พอแล้วนะครับพอได้แบบนี้แล้วไปผัดต่อกันได้เลยให้เราตั้งกระทะน้ำมันไว้รอเลยครับ พอน้ำมันร้อนแล้วใส่พริกกระเทียมที่เราปั่นไว้ลงไปพอพริกกระเทียมโดนน้ำมันในกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับทีนี้ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปอีก3ช้อนโต๊ะแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้พริกแกงสุกถ้าเพื่อนๆไม่ชอบรสชาติที่มันเผ็ดเกินไปเนี่ยลดพริกลงได้นะครับสำหรับความเผ็ดเนี่ยปรับได้ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับพอผัดพริกแกงสุกและมีกลิ่นหอมดีแล้วใส่ซี่โครงหมูลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยขั้นตอนนี้ทำง่ายๆเลยนะครับใช้ไฟแรงได้เลยนะและสำหรับกระทะเหล็กที่แจ็คใช้อยู่ในคลิปนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยกดสั่งซื้อในร้านค้าของแจ็คได้เลยนะเดี๋ยวแจ็คจะวางช่องทางการสั่งซื้อไว้ในคอมเมนต์ให้ครับทีนี้ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยปริมาณของน้ำเปล่าก็ดูเอานะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะขูดลงไปให้หมดเลยนะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก1ช้อนโต๊ะปรุงรสไม่เยอะครับตามด้วยน้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาใครชอบผงชูรสหรือผงปรุงรสเนี่ยใส่เพิ่มได้นะหรือถ้าพริกแกงเผ็ดของใครไม่เค็มพอเติมน้ำปลาเพิ่มได้แต่พริกแกงเผ็ดที่แจ็คใช้เนี่ยเค็มพอดีแล้วครับก็เลยไม่เติมน้ำปลาคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปตามด้วยใบกะเพราอีก1กำมือแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบครับใส่ลงไปสัก1เม็ดแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ผักสลดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับรสชาติอร่อยกลิ่นหอมจะทานเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้แต่แจ็คว่าหนักไปทางกับแกล้มนะอร่อยแน่นอนเนื้อไม่เหนียวนุ่มอร่อยทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับวิธีทำง่ายมากๆและก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผัดพริกแกงซี่โครงหมูจัดลงจานจะได้1จานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะอยากให้ทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับอร่อยมากสูตรนี้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ